สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาทำแบบฝึกหัด กฎข้อที่ หนึ่ง ของ Thermodynamics นะครับในระบบปิด นะครับเรื่องเรื่อง ลักษณะโจทย์นะครับก็จะเป็น กระบอกสูบนะครับแล้วก็มีแก๊สอยู่ข้างในจากนั้น ก็จะมีการให้พลังงาน กับระบบที่เป็นขดลวดความร้อนนะครับ เราก็จะมาดูที่ตัวโจทย์กันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราก็ค่อยๆอ่านโจทย์แล้วก็พิจารณาตามโจทย์ไปนะครับ โจทย์บอกว่ามี piston cylinder device นะครับซึ่งเราสามารถไฮไลท์ตรงนี้เอาไว้ได้ นะครับเพื่อเป็นตัวบ่งบอกว่าระบบของเรามีหน้าตาเป็นยังไง นะครับเขาบอกว่า มันบรรจุ นะครับไนโตรเจนนะครับนี่เป็นสารทำงานของเราคือไนโตรเจนนะครับ อยู่ในปริมาตรขนาด ศูนย์จุดห้า ลูกบาศก์เมตรนะครับ จากนั้น เขาก็บอกว่าเจ้าไนโตรเจนเนี่ยมีความดันที่ สี่ร้อย กิโลปาสคาลนะครับมีอุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสนะครับ จากนั้นเขาบอกว่ามี electric heater นะครับซึ่ง ใส่เข้าไปในเจ้าอุปกรณ์ของเราใส่เข้าไปในเจ้าตัวลูกสูบของเรานะครับ ซึ่งถูกเปิดเอาไว้นะครับ turn on ก็คือว่ามีไฟฟ้าวิ่งเข้าไปแล้วนะครับ แล้วเขาก็บอกว่ามี current นะครับมี current ก็คือเป็นกระแสนะครับ มี current มีกระแส สอง แอมป์นะครับเวลา ห้า นาที แล้วก็มีค่าความต่างศักย์อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ โวลต์ นะครับ จากนั้นเขาบอกว่าไนโตรเจน expand นะครับ at a constant pressure ตรงนี้เป็นตัว keyword ที่บอกว่ากระบวนการของเราเป็นกระบวนการแบบ pressure คงที่หรือความดันคงที่ นะครับแล้วก็ ถัดมาเขาบอกว่ามี heat loss นะครับเกิดขึ้นที่ สองพันแปดร้อย จูล นะครับ เกิดขึ้นในระหว่างกระบวนการนี้ เขาบอกว่า จงหานะครับ อุณหภูมิสุดท้ายของเจ้าตัวไนโตรเจน นะครับหลังจากเราอ่านโจทย์เสร็จแล้วสิ่งที่เราจะทำถัดมาก็คือเราจะวาดภาพก่อนนะครับเพื่อให้เห็นไอเดียว่า <coughs> ระบบของเราเนี่ย หน้าตาเป็นอย่างไรแล้วก็มันมีการดำเนิน ไปของระบบอย่างไรนะครับ ผมก็จะวาดที่ตัว รูปกระบอกสูบง่ายๆก่อนนะครับ เป็นกระบอกสูบ แบบนี้นะครับแล้วก็มี ไซลินเดอร์หนึ่งอัน นะครับ เขียนพอเป็นไอเดียนะครับ จากนั้นกระบวนการของเราก็จะเข้าสู่กระบวนการสุดท้ายนะครับ สังเกตดูว่าโจทย์ปัญหาทางเทอร์โมไดนามิกส์นะครับ ส่วนใหญ่แล้วจะสนใจที่ <coughs> สภาวะตั้งต้นแล้วก็สภาวะสุดท้ายนะครับ <coughs> เขาบอกว่ามีการเคลื่อนที่ขึ้นของเจ้าตัวลูกสูบเนาะ เพราะเขาใช้คำว่า ไนโตรเจน expand นะครับ ด้วย pressure คงที่นะครับ เพราะฉะนั้นในภาพนี้ด้านซ้ายก็จะเป็นสภาวะที่หนึ่งนะครับ ด้านขวาก็จะเป็นสภาวะที่สองหรือ final นะครับ ส่วนสารทำงานข้างในของเราจะเป็นไนโตรเจนหรือ เอ็น สอง นะครับ เอ็น สอง อยู่ข้างในแบบนี้นะครับ ถัดมาเราก็ค่อยๆแกะข้อมูลจากโจทย์อีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อเขียนว่าสิ่ง <coughs> ที่เราได้จากโจทย์มีอะไรบ้างนะครับ เขาบอกว่าตอนแรกเนี่ยปริมาตรนะครับ วี หนึ่ง จะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดห้า ลูกบาศก์เมตร อ่า ตรงนี้เขาจะบอกปริมาตรมานะครับ จากนั้นเขาบอก pressure นะครับ มี พี หนึ่ง มาให้นะครับ สี่ร้อย กิโลปาสคาล บอก ที หนึ่ง มาด้วยนะครับ ที หนึ่ง ก็คือ ยี่สิบเจ็ด องศา C นะครับ จากนั้นเขาบอกว่ามี electric heater นะครับ เราก็อาจจะวาดเป็นขดลวดง่ายๆนะครับ มีขดลวดเข้าไปในระบบของเรานะครับ เป็นตัวฮีเตอร์แบบนี้นะครับ ซึ่งลักษณะนี้ <coughs> สิ่งที่เจ้าตัวฮีเตอร์ทำให้กับระบบเนี่ย เราจะเรียกมันว่าเป็นงานทางไฟฟ้านะครับ จะเป็นงานทางไฟฟ้า ซึ่งอาจจะใช้ให้เป็นตัวแทนนะครับ ว่าเป็นมีเป็นงาน Input เข้าไปชื่อว่า ดับเบิลยู อี นะครับ E น่าจะย่อมาจาก Electric นะครับ เป็นงานจากไฟฟ้านะครับ เราพบว่าข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับงานทางไฟฟ้าเนี่ยเขาให้อะไรเรามาบ้าง เขาให้กระแสมานะครับ คือให้ I มา I มาเท่ากับ สอง แอมป์นะครับ สอง เอ แล้วก็ให้ค่าความต่างศัพท์ความต่างศักย์นะครับ ทางไฟฟ้ามาก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ โวลต์ นะครับ จากนั้นเขาบอกว่าเจ้าตัวขดลวดความร้อนเนี่ยนะครับ จ่ายพลังงานให้กับระบบของเราเนี่ยเป็นเวลานะครับ ผมใช้คำว่า delta T แล้วกัน เท่ากับ ห้า นาทีนะครับ ห้า นาที minute five minute เพราะฉะนั้น delta T ของเราตรงนี้ เท่ากับ ห้า นาทีนะครับ ถัดมานะครับ เราก็จะมาดูว่าโจทย์บอกอะไรอีกนะครับ ตรงนี้เขาบอกว่ามี heat loss เกิดขึ้นที่ สองพันแปดร้อย จูลนะครับ แสดงว่าระบบของเราเนี่ยสูญเสีย Q มา มี Q loss นะครับ เราก็เขียน Q loss ไป เท่ากับผมทำเป็นกิโลจูลเลยก็ได้นะครับ ก็เป็น สองจุดแปด กิโลจูลนะครับ หรือ สองพันแปดร้อย จูลนั่นเองนะครับ ถัดมาเขาถามหาว่า Final Temp นะครับ ก็คือ ที สอง เนี่ย มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับ ซึ่งจากข้อมูลตรงนี้นะครับ เราก็จะพอเห็นภาพแล้วนะครับว่ามีอะไรเกิดขึ้นกับกระบวนการของเราบ้างนะครับ ก็คือเริ่มแรกเรามีไนโตรเจนอยู่ในกระบอกสูบนะครับ จากนั้นเจ้าไนโตรเจนเนี่ยก็ได้รับพลังงานความร้อนมานะครับ ในรูปของตัวงานทางไฟฟ้านะครับ จ่ายมาเป็นแอมป์นะครับแล้วมันก็จะทำให้ระบบของเราเนี่ยมีพลังงานมากขึ้นนะครับ แล้วไอ้เจ้าตัวไนโตรเจนเนี่ยก็เกิดการขยายตัวนะครับ เกิดการขยายตัวจนไปถึงสภาวะสุดท้ายนะครับ แล้วก็ในระหว่างที่เจ้าไนโตรเจนเนี่ยมันเกิดการขยายตัวเนี่ยมันก็มีการสูญเสียพลังงานความร้อนให้กับสิ่งแวดล้อมด้วย ก็คือมี Q loss เกิดขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นภาพรวมของปัญหาของเราเป็นแบบนี้นะครับ สิ่งที่เขาถามหาจากปัญหานี้ก็คือว่าอุณหภูมิสุดท้ายของไนโตรเจนมีค่าเป็นเท่าไหร่นะครับ จากนั้นเราก็จะไปพูดถึงตัว assumption นะครับ เราจะไปพูดถึงตัว assumption ของเราก่อนนะครับ ผมก็จะเขียนไว้ฝั่งขวาแล้วกันนะครับ ก็จะเขียนว่า assumption นะครับ มีอะไรบ้าง ที่เราจะเอามาใช้สำหรับปัญหานี้นะครับ อันแรกเลยนะ เราต้องมองว่าเจ้าไนโตรเจนเนี่ยนะครับ เป็น ideal gas นะครับ เป็น ideal gas เพราะว่าเรามองแล้วว่าเรากำลังจะใช้พวกสมการสภาวะของ ideal gas มาใช้ในการแก้ไขปัญหานะครับถัดมานะครับก็คงจะต้องพูดถึงตัว Kinetic energy กับ potential energy นะครับ ซึ่งระบบของเราเนี่ยอยู่เฉยๆนะครับ ไม่มีการขยับไปไหน เพราะฉะนั้นเราก็จะมองว่า delta เค อี นะครับกับ delta พี อี เนี่ยจะมีค่าเป็นศูนย์นะครับ ไม่มี kinetic energy ไม่มีการเปลี่ยนแปลง kinetic energy ไม่มีการเปลี่ยนแปลง potential energy นะครับ ถัดไปนะเราก็จะไปดูที่ตัวค่า specific heat นะครับเนื่องจากกระบวนการนี้นะครับมันมี ideal gas อยู่ข้างในนะครับ เราก็จะใช้การคำนวณโดยใช้ค่า C นะครับคงที่ค่า specific heat คงที่นะครับ โดยที่เรามีอุณหภูมิเริ่มต้นที่ ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคิดเป็นเคลวินก็น่าจะอยู่ที่ประมาณสามร้อย เคลวินนะครับ เพราะฉะนั้นจากตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างในหนังสือเนี่ยเขาก็จะให้ใช้ค่า C คงที่นะครับ แล้วก็ใช้อุณหภูมิที่ สามร้อย เคลวินนะครับ ซึ่งสามารถไปเปิดในตารางเทอร์โมไดนามิกส์ได้นะครับถัดมานะครับ ก็คงจะเป็นข้อมูลที่ได้จากโจทย์นะครับ ก็คือเราจะรู้ว่า พี หนึ่ง มันเท่ากับ พี สอง นะครับ เป็นความดันคงที่ตลอดกระบวนการนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นภาพรวมแหละนะครับของเจ้าสมมติฐานนะครับที่ใช้กับการคำนวณครั้งนี้นะครับ ถัดมาเราก็จะเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์นะครับ เราก็จะใช้ analysis นะครับ analysis เราก็จะเขียนสมการของเจ้าตัว first law เลยนะครับ ก็คือ summation ของ energy in นะครับ ลบ summation ของ energy out จะเท่ากับ delta E ของระบบนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะเริ่มดูไปทีละพจน์นะครับ โดยที่เราจะไปมองว่าในระบบของเราเนี่ยมีพลังงานอะไรบ้างที่มันไหลเข้ามา เจ้าตัว energy in นี้ประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับ ซึ่งเราจะพบว่าเจ้า energy in ของเราเนี่ยมีอยู่หนึ่งอย่างก็คือตัวที่เป็นงานทางไฟฟ้านะครับ เป็นงานทางไฟฟ้า มีอยู่ก้อนเดียวนะครับ ที่เป็นพลังงานที่ไหลเข้าในระบบ ส่วนพลังงานที่ออกจากระบบนะครับ หรือพลังงานที่ได้จากระบบเนี่ยนะครับ ก็จะมีอยู่ สอง ก้อนนะครับ ตรงนี้เราอาจจะต้องดูดีๆนะครับ ก็คือ อันแรกเลยจะอยู่ในรูปของ Q loss นะครับ จะมีการสูญเสียพลังงานออกจากระบบไป นะเป็น energy out นะครับ อีกก้อนหนึ่งนะครับที่อยู่ด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นงาน สังเกตว่า เจ้าตัวระบบของเราเนี่ยมีการขยายตัว นะครับ เพราะฉะนั้น อันนี้มันก็จะเป็นงานจากระบบเองนะครับ อาจจะเป็น งานจากตัวการเคลื่อนที่ของ boundary นะครับ ผมใช้เป็น งานของระบบ นะครับ เป็น work system แล้วกัน นะครับ เพราะฉะนั้นตัว W ตัวพลังงานที่ออกจาก ระบบของเราเนี่ยจะมีอยู่ สอง ก้อนนะครับ ในรูปแรกก็คือ Q loss อันที่ สอง ก็คือเป็นงานที่ลูกสูบเคลื่อนที่ นะครับ ถัดไปนะครับเราก็จะไปพิจารณาตัวพจน์สุดท้ายนะครับ พจน์สุดท้ายเป็น delta E หรือ energy ของระบบที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับ ตรงนี้เราจะอาศัย assumption ในข้อที่สองนะครับที่บอกว่า delta เค อี กับ delta พี อี เท่ากับ ศูนย์ เพราะฉะนั้น delta E ของ system ของเราก็จะลดรูปเหลือเพียงแค่ delta U นะครับ ตรงนี้ก็จะเหลือเพียงแค่ delta U เพราะฉะนั้น ตัวสมการของเรานะครับ ตัวสมการของเราจาก การตั้ง ต้นด้วยสมการ first law ของ thermodynamics เนี่ย เราจะสามารถเขียนเป็นตัวแปรนะครับ ได้ดังนี้นะครับ ก็จะเป็น งานทางไฟฟ้าตั้ง ลบด้วยนะครับ ในวงเล็บ นะครับ เนื่องจากว่ามันเป็นกลุ่มของพลังงานที่ออกนะครับ มันจะมีอยู่ สอง ก้อนด้วยกันก็คือกลุ่มของ Q loss ตัวหนึ่ง แล้วก็บวกกับ งานที่เกิดจากการ เปลี่ยนแปลงปริมาตรของระบบนะครับ หรือการจากการขยายตัวของปริมาตรของระบบ นะครับ เท่ากับ delta U นะครับ delta U เราจะสามารถสรุปนะครับเป็น สมการของเราได้ดังนี้ นะครับ ทีนี้ จากตรงนี้นะครับ มันก็จะเป็น เหมือน เขาเรียกข้อสังเกตนะครับของกระบวนการ ที่เป็นกระบอกสูบนะครับ เป็นพวกตระกูล piston cylinder ที่มีเงื่อนไขว่าความดันคงที่นะครับ ไอ้เจ้าความดันคงที่เนี่ยมัน ทำให้เราสามารถหางานนะครับ งานที่กระทำด้วยตัวระบบเองหรือการเคลื่อนที่ของปริมาตรเนี่ยที่มันเปลี่ยนแปลงไปเนี่ย นะครับ ได้จาก ตัวนี้นะครับ W system ของเราเนี่ย มันจะ ออกมาในรูปของ P delta V Delta V ในที่นี้ก็คือปริมาตรนะครับ ปริมาตรที่มันเปลี่ยนแปลงไปนะครับ อันนี้เป็นข้อสังเกต ซึ่งถ้าเราเขียนสมการนะครับ โดยการเอาวงเล็บออกนะครับ เราจะได้สมการหน้าตาอย่างนี้ออกมา Delta U นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นงานของทางไฟฟ้านะครับ ทีนี้เมื่อสักครู่นะครับ ผมบอกว่ามันมีข้อสังเกตก็คือพจน์นี้ครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราพบว่าระบบปิดของเราเนี่ยเป็นไซลินเดอร์นะครับ มีการเปลี่ยนแปลงของกระบวนการเนี่ยแบบความดันคงที่นะครับ เราจะเจอพจน์ P delta V โผล่มานะครับ แล้วอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น delta U ข้อสังเกตก็คือถ้าเราย้ายตัวนี้ไปอยู่ด้วยกันกับ delta U นะครับ เราจะได้สมการหนึ่งขึ้นมานะครับ ขออนุญาตเริ่มย้ายจากตรงนี้มาเขียนใหม่ฝั่งซ้ายนะครับ จะได้สมดุลกับตัวหน้ากระดาษนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่า ดับเบิลยู อี ของเรา ลบ Q loss ของเรา ผมย้าย P delta V ไปอยู่กับ delta U นะครับ ก็จะเป็น delta U บวกกับ P delta V เริ่มคุ้นๆใช่ไหมครับ เราจะเห็นว่าก้อนนี้ทั้งก้อนเนี่ยนะครับ มันสัมพันธ์กับ delta H นะครับ เท่ากับ delta U บวก P delta V ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะสามารถเขียนสมการนี้ได้ใหม่นะครับว่าเป็น ดับเบิลยู อี ลบ Q loss เท่ากับ delta H แบบนี้นะครับ ถัดมาเราก็พยายามจะปรับตัวสมการของเรานะครับ ให้มองเห็นสิ่งที่เขาถามให้ได้นะครับ สิ่งที่เขาถามเขาถามหาตัว ที สอง นะครับ ซึ่งเราควรจะทราบนะครับว่าเจ้า delta H ของเราเนี่ยมันเป็นฟังก์ชันของอุณหภูมินะครับ ซึ่งมันสามารถเปลี่ยนจากตัว delta H เนี่ยนะครับให้ไปอยู่ในพจน์ของค่า specific heat ได้นะครับ จาก assumption ข้อที่ สาม ของเรานะครับ เราก็จะสามารถเปลี่ยนชุดสมการนี้นะครับเป็น M C P แล้วก็ T สองลบ T หนึ่งได้นะครับ จาก assumption ข้อที่สามนะครับ ฝั่งซ้ายของเรายังเหมือนเดิมนะครับ ก็จะมี Q loss เกิดขึ้นกับงานทางไฟฟ้านะครับ เราก็จะได้ชุดสมการที่เตรียมพร้อมนะครับที่จะหาคำตอบนะครับ เราก็จะไล่เช็คไปทีละตัวนะครับว่าเรารู้อะไรหรือไม่รู้อะไรบ้างนะครับ แน่นอนนะครับ ที สอง นี่คือสิ่งที่เขาถามหานะครับ ว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ที หนึ่ง โจทย์กำหนดมาให้นะครับ ค่า ซี พี อ่าค่า ซี พี เราน่าจะหาได้จากตารางนะครับ ซี พี ของเจ้าไนโตรเจนนะครับ แล้วก็ mass mass ของไนโตรเจนล่ะนะครับ เราพบว่า mass ของไนโตรเจนเนี่ยนะครับเขาถามหา M โดยที่เขาให้อะไรมาครับ เขาให้ปริมาตรมา ให้ความดัน ให้ temp มานะครับ เพราะฉะนั้นในเมื่อไนโตรเจนเป็น ideal gas นะครับ จาก assumption ข้อที่ หนึ่ง เราจะพบว่าสมการสภาวะของ ideal gas พี วี เท่ากับ เอ็ม อาร์ ที เนี่ย ก็น่าจะเป็นคำตอบให้เราได้นะครับในการหาค่า M นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราค่อยไปหา M อีกทีหนึ่ง ส่วน Q loss แน่นอนนะครับ โจทย์กำหนดมาให้แล้วนะครับ สองจุดแปด กิโลกิโลจูลนะครับ ส่วนงานทางไฟฟ้านะครับ ซึ่งสิ่งที่เรากำลังจะหาเนี่ยมันจะต้องอยู่ในรูปของเชิงปริมาณนะครับ ไม่ใช่เชิงอัตรา แต่โจทย์เนี่ยให้เรามาในเชิงอัตรา ถูกไหมครับ ก็คือเขาจะบอกเป็นกระแสความดันนะครับ แต่อย่างน้อยๆเขาก็บอก delta T มานะครับ เพราะฉะนั้นงานทางไฟฟ้าเนี่ยเราจะต้องไปหาตัวกำลังของมันซะก่อน ก็คือหา power นะครับ power เท่ากับ วี ไอ ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็น่าจะพอหาได้นะครับตัวงานทางไฟฟ้านะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะไปหาทีละตัวเลยนะครับ จะเริ่มจากตัว ดับเบิลยู อี ก่อนแล้วกันนะครับ ดับเบิลยู อี ของเรา ดับเบิลยู อี นะครับ เส้นทางการหาค่าพลังงานนะครับ หรืองานทางไฟฟ้าเนี่ยนะครับ เราก็จะหาจาก P เท่ากับ วี ไอ ก่อนนะครับ P เท่ากับ วี ไอ ก็จะได้เป็น power เป็นกำลังออกมานะครับ ซึ่งตัว power เนี่ย หน่วยของมันก็จะออกมาเป็นกิโลวัตต์ ถูกไหมครับ หรือเป็นวัตต์นะครับ จากนั้นถ้าเราจะหา ดับเบิลยู อี ใช่ไหมครับ เราก็จะต้องหาจากตัวอัตราก็คือตัว P นี่แหละนะครับ คูณกับเวลานั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นแนวทางการหาตัว ดับเบิลยู อี ของเราเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เราก็จะเริ่มหาได้เลยนะครับ จาก P เท่ากับ วี ไอ นะครับ เราจะได้ว่า P เท่ากับในวงเล็บ หนึ่งร้อยยี่สิบ โวลต์ คูณกับ I ก็คือ สอง แอมป์นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ สองร้อยสี่สิบ วัตต์นะครับ ผมยังไม่ได้ทำเป็นกิโลวัตต์นะครับ จากนั้น <coughs> เราก็จะไปหา W ต่อนะครับ ดับเบิลยู อี ของเราเนี่ยนะครับ ก็จะเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ สองร้อยสี่สิบ วัตต์นะครับ ขออภัย สองร้อยสี่สิบ วัตต์ ผมเปลี่ยนเป็นจูลแล้วกัน เป็นจูลต่อวินาทีนะครับ คูณกับเวลานะครับ เวลาที่เขาให้มานะครับ ก็คือ ห้า นาที ห้า นาที เราก็ทำให้เป็นวินาทีซะนะครับ ก็คือคูณ หกสิบ วินาทีเข้าไป ต่อ หนึ่ง นาทีนะครับ แบบนี้ เราก็จะตัด สุดท้ายมานะครับ เราก็จะได้ว่าเจ้าตัวงานทางไฟฟ้าของเราเนี่ยนะครับ ก็ สองร้อยสี่สิบ จูลคูณ ห้า คูณ หกสิบ เข้าไปนะครับ เราจะได้อยู่ที่ เจ็ดหมื่นสองพัน จูลนะครับ ผมก็จะขอปรับเป็นกิโลจูลเลยนะครับ ก็จะเป็น เจ็ดสิบสอง กิโลจูล ก็ถือว่าเสร็จแล้วสำหรับพจน์แรกนะครับ พจน์ที่สอง Q loss เนี่ยเขาให้มาอยู่แล้วนะครับ ถัดไป ถัดไปก็คงจะเป็น mass ครับ เมื่อสักครู่ผมกล่าวไปแล้วนะครับว่า mass เนี่ยเราจะหาจากไหน mass นะครับ mass เราจะหาจากสมการสภาวะของ ideal gas นะครับ พี วี เท่ากับ เอ็ม อาร์ ที นะครับ พี วี เท่ากับ เอ็ม อาร์ ที ซึ่งสิ่งที่เราจะต้องรู้มีอะไรบ้างนะครับ T เราก็ใช้ ที หนึ่ง นะครับ วี หนึ่ง พี หนึ่ง นะครับ เหลืออย่างหนึ่งที่เราจะต้องทราบนะครับ ก็คือค่า R นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องไปเปิดตารางนะครับว่าค่า R มีค่าเท่าไหร่นะครับ เนื่องจากว่าตัวตารางเองนะครับ ตรงนี้ผมเอามาแปะไว้ให้เลยนะครับ เราจะพบว่าตอนที่เราไปที่ตารางเนี่ย สิ่งที่เราจะได้มานะครับ จากเจ้าตัวตาราง เอ สอง เอ นะครับ สารของเราคือไนโตรเจนนะครับ เราจะได้ค่า R ของไนโตรเจนมาเท่ากับเท่านี้นะครับ ศูนย์จุดสองเก้าหกแปด นะครับ หน่วยเป็นกิโลจูลต่อกิโลกรัมเคลวินนะครับ สิ่งที่เราได้มาอีกตัวหนึ่งเลยนะครับ ไหนๆก็จะได้เปิดมาแล้วนะครับ เราจะได้ค่า ซี พี มาด้วยครับ นี่ค่า ซี พี อยู่นี่นะครับ อันนี้คือค่า R นะครับ เราก็จะได้ค่า ซี พี มาใช้ด้วยก็คือ หนึ่งจุดศูนย์สามเก้า นะครับ กิโลจูลต่อกิโลกรัมเคลวินนะครับ เพราะฉะนั้นจากตรงนี้นะครับ เราก็กลับมานะครับ เราจะได้แล้วว่า mass ของเรานะครับ mass ของเราเนี่ยจะมีค่าเท่ากับ ผมเปลี่ยนไปใช้ปากกาสีเขียวก็ได้นะครับ จะได้เหมือนกันเนาะโอเค เราก็จะได้ว่านะครับ M เท่ากับ พี หนึ่ง วี หนึ่ง ส่วน R ของไนโตรเจนนะครับ แล้วก็คูณกับ ที หนึ่ง นั่นเองนะครับ เราก็ <coughs> นี้ลบออกก่อนนะครับเราก็จะเขียนต่อได้นะครับว่า M ของเรามีค่าเท่าไหร่นะครับ M มีค่าเท่ากับ P P ของเราโจทย์ให้มาอยู่ที่ สี่ร้อย กิโลปาสคาลนะครับ สี่ร้อย กิโลปาสคาล คูณกับปริมาตรนะครับก็คือ ศูนย์จุดห้า ลูกบาศก์เมตรนะครับ หารด้วยค่า R เมื่อสักครู่นะครับ เราได้ R ของไนโตรเจนมา ศูนย์จุดสองเก้าหกแปด นะครับ ศูนย์จุดสองเก้าหกแปด กิโลจูลต่อกิโลกรัมเคลวินนะครับ แล้วก็คูณด้วย ที หนึ่ง นะครับ เราพบว่า ที หนึ่ง เขาให้มาเป็นองศา C นะครับ ก็จะเป็น ยี่สิบเจ็ด บวกกับ สองเจ็ดสาม หน่วยสุดท้ายมาเป็นเคลวินนะครับ เราก็กดเครื่องคิดเลขออกมานะครับ เราน่าจะได้ M มาเท่ากับ สอง จุด สองห้า กิโลกรัม นะครับ ได้มวลมาแล้ว นะครับ และแน่นอนเราก็ได้ค่า ซี พี มาด้วยเช่นกัน นะครับ ซี พี ของเราที่จะเอาไปใช้นะครับ ก็จะเป็น ซี พี ของไนโตรเจนนะครับ ก็คือ หนึ่งจุด ศูนย์สามเก้า ค่าตรงนี้นะครับ หนึ่งจุดศูนย์สามเก้า เพราะฉะนั้นหลังจากที่เราได้ตัวแปรทุกตัวแปรครบแล้ว เราก็ไปแทนค่านะครับ เราก็จะได้ว่า ดับเบิลยู อี ของเรามีค่าเท่ากับ เจ็ดสิบสอง หน่วยเป็นกิโล จูลนะครับ ลบกับ Q loss ของเรา สองจุดแปด นะครับ หน่วยเป็นกิโลจูลเช่นเดียวกัน เท่ากับ M นะครับ M ก็คือ สองจุดสองห้า กิโลกรัมนะครับ คูณกับ ซี พี ก็คือ หนึ่งจุดศูนย์สามเก้า กิโลจูลต่อกิโลกรัม เคลวินนะครับ แล้วก็ตรงนี้เดลต้าของเราก็จะเป็น ที สอง ลบ ที หนึ่ง ที่ ยี่สิบเจ็ด องศา C นะครับ ยี่สิบเจ็ด ไม่เป็นองศา C จากนั้นนะครับ สิ่งที่เราจะทำก็คือเราจะ แก้สมการนะครับ แก้สมการตรงนี้นะครับ หาค่า ที สอง ให้ได้นะครับ ก็ พอแก้สมการตรงนี้นะครับ มีการย้ายข้างเอา เจ็ดสิบสอง ลบ สองจุดแปด ก่อนนะครับ แล้วก็ย้าย สองจุดสองห้า กับ หนึ่งจุดศูนย์สามเก้า มาหาร จากนั้น บวกด้วย ยี่สิบเจ็ด เข้าไป นะครับ เราจะได้ ที สอง มีค่าเท่ากับ ห้าสิบหก จุดหกห้า องศาเซลเซียส นะครับ ซึ่ง ค่า ที สอง ของเราก็จะเป็นคำตอบตามที่โจทย์ ถามหานะครับ ก็จะเป็นอันเสร็จ สำหรับแบบฝึกหัด สำหรับข้อนี้ นะครับ สำหรับ คลิปนี้ก็ ขอเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ